สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะให้ดูผลงานก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เนี่ยจะเห็นว่าหอยตายเลยค่ะ นี่นอนหงายเลยนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูผลงานนะคะ เจอสูตรนี้ 2-3 นาทีค่ะ เกลื่อนเลยนะคะ บางทีก็ต้องใช้บทโหดค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรที่เราจะมาบอกวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับวิธีก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยค่ะ ดาวทดลองแล้วนะ ดีมากๆเลย ก็เลยมาบอกต่อกันอีกทีนะคะสำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นสารส้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆ ก่อนอื่นเลยเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเอาไปตำนะ อย่างที่เราทำในคลิปก่อน หรือว่าอาจจะเอามาแกว่งในน้ำเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ดาวก็จะเอาไปแกว่งในน้ำนะคะ ก็คือจะใส่ลงไปในแก้วเลย แก้วนะคะจัมโบ้แต่เดี๋ยวดาวจะใส่ลงไปในขวดอีกที แต่อันนี้ก็คือดาวจะเอามาแกว่งก่อน ใส่ลงไปแล้วก็แกว่งเนี้ย แกว่งแบบนี้นะคะ แกว่งไปเลยประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ แกว่งไว้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ แกว่งแล้วแกว่งประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะ เอาก้อนสารส้มที่เหลือเนี่ยออกมาค่ะ แล้วก็เอาน้ำที่เราแกว่งได้เนี่ยใส่ลงไปในขวดนะคะ วิธีนี้เนี่ยสำหรับการแกว่งเนี่ยก็คือเราจะกะไม่ค่อยได้เนาะไม่เหมือนแบบว่าถ้าเราเอาไปตำป่นอ่ะ เราจะกะได้ดีกว่าก็คือใช้ 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะอะไรก็ได้นะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการกะเอานะคะ ใส่ลงไป พอใส่เสร็จนะคะ แล้วก็ไปเติมน้ำให้เต็มอีกทีค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เต็มหรอก เราก็ไปเติมน้ำแล้วก็เจาะรูนะคะที่เจาะรูที่ฝาขวดนี่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ บีบน้ำแบบเนี้ย นี่ บีบแบบนี้นะ สารส้มนะ โดนมือได้ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมน้ำของเราเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปจัดการกับหอยได้เลยนะคะ ร่วงเลยนะคะ หลังจากที่โดน หลังจากที่กินนะคะ ตรงนี้ค่ะ พอโดนนี่ หดเลยเรียบร้อย นี่นะคะกำลังคลานเลย เจอตัวก็จัดเลยค่ะ แบบนี้ นะ จะรอดไหมไม่น่ารอด แบบนี้นะคะ เนี่ยตอนเช้าๆจะเยอะมากกับตอนเย็นนะคะนี่ มาจัดไว้เลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหมดูสภาพ ตกเลยค่ะ นี่นะคะต้นนี้ หงายท้องเลยค่ะ ไม่เหลือ กำลัง นี่ ให้โดนตัวแบบนี้ไปเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ หอยตายแบบว่าเห็นๆเลยค่ะนี่ อันนี้ที่ดาวนั่นไว้นะนี่ ตัวใหญ่นะเรียบร้อย ถ้าโดนลดตัวนะคะ ก็คือตายทันทีตายเลยนะคะ ไม่เหลือ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่ดาวมาบอกกันนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเก็บทิ้งไว้เลยนะ แล้วถ้าวันไหนเราเจอหอยหรือว่าเดินออกมาตอนเช้าเจอหอยก็เอาสูตรนี้เนี่ยใช้ได้เลย แล้วสูตรนี้เนี่ยยังช่วยป้องกันพวกมดแมลงเพลี้ยเชื้อราต่างๆด้วยในดินนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดเลยประโยชน์เนี่ยเพียบเลยนะคะ อย่างที่ดาวเคยทำคลิปไปแล้วก็ช่วงนี้หอยมันเยอะมากๆฝนตกบ่อยก็ทำเก็บไว้เลย มันสะดวกง่าย ก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ